โดยพิธีในภาคเช้าเริ่มต้นด้วยคณะสงฆ์และสาธุชน ได้ร่วมกันสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร ทั้งยังได้ประกอบพิธีกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัย ก่อนที่จะนั่งสมาธิ จากนั้นทุกท่านได้ปฏิบัติธรรมร่วมกัน ตามเสียงนำนั่งของหลวงพ่อธัมมชโย เมื่อถึงเวลาสว่างก็ได้ร่วมกันกล่าวคำอาราธนาศีลห้า และประกอบพิธีสวดมาติกา อุทิศส่วนกุศลแก่ผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว พร้อมกันนี้ท่านเจ้าภาพก็ได้กล่าวคำถวายผ้าบังสุกุลจีวร อุทิศแด่ผู้ที่ล่วงลับ โดยมีกัลยาณมิตรสมดี และกัลยาณมิตรศรีมอนแก้วมหาวงศ์ เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย พร้อมกันนี้คณะประธานและสาธุชนก็ได้ทอดผ้าบังสุกุลจีวร ส่วนคณะสงฆ์ก็ได้พิจารณาผ้าบังสุกุล จากนั้นเป็นพิธีถวายมตกภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยมีกัลยาณมิตรสมพรปาระเคน เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย ในการนี้ท่านประธานและสาธุชนทุกท่านก็ได้ร่วมกันถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ ก่อนที่พระเอกชัย กันตะปัญโยท่านประธานสงฆ์จะได้แสดงธรรมแก่สาธุชน ทั้งได้กล่าวสมโมทนียกถา ส่วนสาธุชนก็ได้ร่วมกันตักบาตรและถวายภัตตาหารแด่คณะสงฆ์ ในช่วงสุดท้ายนะคะ ทุกท่านก็ได้ปลูกต้นไม้ เพื่อบูชาธรรมเนื่องในวันคล้ายวันเกิดคุณยายอาจารย์ มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง ผู้ให้กำเนิดวัดพระธรรมกาย ด้วยความปลื้มปิติกันทุกคนค่ะ